ครบแล้วแล้วนะคะ ก็จะได้มาแบบนี้ค่ะ แถวที่สาม ก็จะเริ่มเนี่ยขยายออกมาได้สักค่ะสองนิ้วครึ่งเกือบสามนิ้วแล้วนะ มันก็จะค่อยๆขยายออกไปอย่างนี้ทุกรอบนะคะ เสร็จแล้วพอแถวที่สี่นะ เดี๋ยวจบก่อนนะคะ เวลาจบก็จบเหมือนเดิมนะ เราจบตรงนี้คือโซ่ที่เราขึ้นนะคะ โซ่สามที่เราขึ้น เรามาจบหัวของหลักเนี้ย ขยับมาติดกันนั่นแหละ ติดกับโซ่สามนี่นะคะ แล้วก็ดึงรอหอขึ้นมา เดี๋ยวเขามาชิดกันเองนะคะ เสร็จแล้วขึ้นโซ่สาม หนึ่งสองสาม แถวที่สี่นะคะ ขึ้นโซ่สามแล้วก็เกี่ยวหน้าแยกแยกหลักนะคะ โซ่สามเนี่ยก็ขึ้นตรงกับโซ่สามแถวที่แล้วนะคะ แล้วเกี่ยวหน้าเนี่ยก็เกี่ยวเอาเฉพาะหลักเกี่ยวหน้าของแถวที่แล้วนะคะ ไม่เกี่ยวเอาทั้งหมด เกี่ยวเอาหลักเดียวนะคะ แล้วก็ลงเป็น F F ก็ลงบนหลัก F ก็ลงบนหลักที่แถวที่แล้วเราลงบนหลักไว้นะคะ เราก็ลงบนหลักทำเหมือนเดิม แล้วหลักที่เกี่ยวหน้านี่นะคะ เกี่ยวหน้าเราก็เกี่ยวหน้านี่นะคะ แยกออกเป็นหลักใครหลักมันนะคะ ถักแบบนี้ไปจนรอบค่ะ พอถักครบรอบนี้นะคะจำนวนหลักไม่ได้เพิ่มขึ้นนะ เพราะเราไม่ได้เพิ่มหลักนะคะ เราแค่แยกออกเป็นหลักใครหลักมันจำนวนหลักก็จะเท่ากับห้าสิบเหมือนเดิมนะคะ ถักแบบนี้ไปจนรอบค่ะ